โอเคเพื่อนๆชาว Little Monster ของกาก้าทุกคนค่ะ คือปั่นมาจากกาญจนบุรีซึ่งก็ไม่ได้ใกล้จากกรุงเทพเลย ก็อยากชวนให้เพื่อนๆมาจริงๆ คือแบบยังเหลือเวลาพอที่ทุกคนแบบจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์คอนเสิร์ตของเมืองไทยนะไม่ว่าจะช้าไงก็ขอให้มาก่อนละกัน เชื่อว่าทุกคนต้องทำได้ ว่าเต้นไม่เป็นหรือว่าบ้านไกลหรือไง แค่ลองมาก่อน
ค่ะเพื่อนๆที่อยากจะมาเต้นนะคะพอดีว่าดิฉันวันนี้ก็ลังเลหลายรอบอยู่เหมือนกันค่ะก็วนมาไม่รู้จะกล้าเข้ามาเต้นก็พอมาเต้นแล้วก็รู้สึกประทับใจมากค่ะพี่ๆเป็นกันเองทุกคนค่ะดิฉันก็เต้นไม่เป็นเลยก็ได้บ้างค่ะวันนี้
เพื่อนๆพี่ๆที่รักใน Lady Gaga นะคะ ก็อยากจะมา เชิญชวนให้มาร่วมเต้นแฟลชม็อบกันได้ มาร่วมสนุกกันทำเพื่อ Lady Gaga ของเรา ก็มาร่วมสนุกกันได้นะคะ รับรองแซ่บเวอร์
เป็นชาว Little Monster ประเทศไทยของเราเหมือนกัน ก็อยากจะชวนพวก Little Monster ทุกคนในประเทศไทยนะคะ เพื่อมาแสดงศักยภาพของ Little Monster ไทยของเรา เพื่อเป็นการต้อนรับ Lady Gaga อันเป็นที่รักของเรานะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนมารวมเป็นพลังสร้างแพลตฟอร์มของเรากันค่ะ
ก็วันนี้ที่มาก็ไม่ได้มาเพื่อใครมาเพื่อ Lady Gaga มาเพราะใจรักนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆที่ได้ดูก็ ที่มีความรักที่มีใจรักให้ Lady Gaga ก็ขอให้มานะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราแสดงให้เห็นว่าเรารักใครเราทำเพื่อใครค่ะ
ค่ะอิงหนันนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ Flash Mob ก็คืออยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยเข้าร่วมโปรเจกต์ Flash Mob เพื่อให้กาก้าเนี่ยได้รู้ว่า Little Monster ของไทยแลนด์เราเนี่ยก็ไม่แพ้กับเมืองนอกเหมือนกันค่ะ ขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ